สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้ขนมจีนน้ำยากะทิเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันผักเฮาก็บ่มีหลายอย่างเนาะค่ะ ผักมันมีผักลวกในนี้แล้วค่ะ มีผักบุ้ง ผักอิหยังเกาะ
ผักกระจอง
ผักกันจองแล้วก็กะหล่ำ
มาครับ แซ่บๆเลยครับ
บาด
โอ้เส้นยาวอีหลี เหนียวนุ่ม ว้าว
คำใหญ่ มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกัน น่ะแมงวันก็ได้
ดังดีแท้ <laughs>
โอ้
อืม เหนียวนุ่มเลย <laughs> พริกนี่เด้อลูกโดด
พริกหลอ
อืม
ไหลลงคอดีดีค่ะ
อืม
เสียงกระปุ่น
นุ่มแล้ว เหนียวนุ่มเลย
เส้นสดเด้อค่ะบ่แม่นเส้นแห้ง เส้นแห้งกับเส้นยาวกันแต่ว่า มันบ่นุ่มแบบนี้
เหนียวคนละอย่าง ม้วนเอาอย่างเดียว <laughs> เหนียว
อืม
ดีดตา <laughs>
เขาเจ้ามาซิมนำก็เขาเจ้าว่าเส้นคือจั่งเส้นก๋วยเตี๋ยวว่าซั้น
เนาะ อืม แต่คล้ายๆเส้นก๋วยเตี๋ยวอีหลีว่ะ
เส้นเล็ก
อืม
ดอกบัวแหม
อืม แต่มันบ่เหนียวถึงขนาดนั้นเนี่ย มันก็นุ่มๆเหนียวๆหนึบๆกำลังพอดี
เฮ็ดกินกันเบิดมื้อค่ะ ขนมจีน7 โล เกือบเบิด
สั่งมาบีบเอง แต่ถ้าบีบไว้แล้วเอาไว้โดนๆนั่นแหม มันก็สิเป็นคือกันขนมจีนธรรมดาเนาะ ขนมจีน
มันต้องบีบแล้วกินเลย
เออบีบกินเลยมันเหนียวนุ่มอยู่ แต่ถ้าเอาเก็บไว้มันก็ บ่เหนียวนุ่มมันก็ขาดคือขนมจีนธรรมดาเนาะ
ก็ยังเราไปซื้อนำร้านล่ะ
อืม
เราซื้อกลับมาฝากจั่งซี้แหม
อืม
แล้วมาแกะกินก็บ่ปานใดเนาะบ่คือเขาเจ้าบีบ
อืม
แล้วก็นั่งกินอยู่ร้าน เอาไปตำซั่วแฮ่งแซ่บ
อืม
อืม อืม
มันดีดบ่
อืม
<chuckles> เหนียวแท้ๆเด้
กับแนกพริกหลออุปุอิปิอยู่
<chuckles>
รอบนี้บ่ได้ใส่ตีนไก่ค่ะ ถ้าใส่ตีนไก่เป็นหยังติมันก็สิคาแหนแต่ตีนไก่
อันนี้น้ำยา ปลาดุก
บึกเอาช้อนมาซดน้ำมัน
เดี๋ยวรอบหน้า เฮ็ดน้ำยาน้ำเงี้ยว
วนกินแต่น้ำเงี้ยว
<laughs> แซ่บอีหลีนะ
บ่จักเฮ็ด
แต่มันก็เฮ็ดยาก มันเครื่องหลายเนาะ
แล้ววนเลยเฮ็ดแต่น้ำเงี้ยวสู่กินอยู่ค่ะ ไปเอาเมียทางเหนือพู้นแหล้ว
อีสานก็ได้กิน เฮ็ดเอา
ไปเป็นเขยเหนือพู้นแหล้ว
แซ่บแท้ๆ
บ่ได้เอาช้อนมาก็ยังว่าเนี่ย
เนาะ
กินยากนะ
ฮะ
บีบอีกเด้อ
แม่นๆอยู่สิบีบอีกอยู่
เนี่ย สิไปต่ออีกอยู่ค่ะนี่
มัน ต้อง กินแล้วบ่เซาเป็นเดะกินขนมจีน
เฮ็ดจั่งซี้ล่ะจั่งซี้เฮ็ดมาหลายอะ กินบ่เบิด
กินได้เรื่อยๆ
เดี๋ยวจั่งไปบีบใส่อีกพอแล้ว เขาเจ้าพากันแนมเห็นบ่น่ะ ข้างหลังอะค่ะ
<laughs> นี่แหละ แม่นิ่มบีบเองเลย <laughs> นะครับเอาเด้อครับมื้อนี้ก็ เบิดเกลี้ยงเนาะ ผู้ใดมากินนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มื้อนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันมื้อหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ